ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่ง เพื่อที่จะได้ไม่พลาดรถที่จะนำมาเสนอให้ชมกันทุกวันนะครับ สวัสดีครับ ช่องรถมือสองราคาถูกขอนำเสนอ BMW สามหนึ่งแปด ไอ คันนี้เป็นโฉมนกแก้ว E36 ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด ครับ เครื่อง หนึ่งพันแปดร้อย ซีซี เกียร์ธรรมดานะครับคันนี้ เครื่องช่วงล่างปกติ เดินทางไกลสบาย แอร์เย็น เอกสารเล่มพร้อมโอนขนส่งนะครับ ข้อมูลเจ้าของลงไว้เพียงเท่านี้นะครับ รถอยู่ขอนแก่นครับ สนใจก็ลองติดต่อสอบถามขอข้อมูลเพิ่มเติมจากเจ้าของโดยตรงเลยครับ เบอร์โทรให้ไว้ที่ท้ายคลิปแล้ว ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ จะได้เป็นกำลังใจให้กับทางช่องได้หารถดีๆมาให้ชมกันอีกนะครับ